แน่นอนอันนี้เขาเรียกว่า Certificate
ครับ
of Recognition
อือหือ
นะฮะที่ทาง SKY ไอ ซี ที ได้รับมาล่าสุด
ครับ
เป็น Set Triple A นะ ESG Rating ตรงนี้มันก็จะเป็นการเปิดทางให้นักทุนสถาบันนะฮะ
ครับ
ที่อ้างอิงเกณฑ์ ESG เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาลงทุนในตัวของ SKY ได้มากขึ้น
อืม
นะซึ่งจากผลการประเมินเนี่ยพบว่า SKY ไอ ซี ที ได้คะแนนรวมนะครับ เก้าสิบสอง คะแนน สูงกว่าค่าเฉลี่ยตลาดรวมที่ เจ็ดสิบสี่ คะแนน และค่าเฉลี่ยกลุ่มอุตสาหกรรมที่ เจ็ดสิบ คะแนน รวมถึงค่าเฉลี่ยกลุ่มตามมูลค่าหลักทรัพย์ที่ แปดสิบ คะแนน เป็นการสะท้อนศักยภาพด้านการบริหารจัดการความยั่งยืนที่โดดเด่น เมื่อเทียบกับบริษัทจดทะเบียนในภาพรวม ทั้งนี้ SKY เนี่ยอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและเป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้รับการจัดอันดับ SET ESG Rating ที่ระดับ Triple A ซึ่งถือเป็นระดับสูงสุด ก็คืออยู่ในช่วงคะแนนระหว่าง เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย คะแนน ร่วมกับบริษัทในกลุ่มเทคโนโลยีอื่นที่ผ่านเกณฑ์ในปีเดียวกัน โดยการจัดอันดับตรงนี้ก็มีวัตถุประสงค์นะฮะเพื่อส่งเสริมให้บริษัทจดทะเบียนดำเนินธุรกิจ อย่างยั่งยืนคำนึงถึงผู้มีส่วนได้เสียในทุกมิติ และเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของนักลงทุนที่ให้ความสำคัญกับปัจจัยด้าน ESG ก็พร้อมกับทาง SKY ไอ ซี ที เนี่ยนะฮะถ้าในกลุ่มเดียวกัน
ครับ
ที่ได้รับการจัดอันดับนะสำหรับปีนี้ ก็จะมีบริษัทไทยคมจำกัดมหาชน อันนี้ก็ได้ระดับ Triple A เหมือนกันนะ
อ่า
แล้วก็อีกหนึ่งบริษัทนั่นคือ เอส วี โอ เอ
ครับ
นะฮะ อันนี้ก็ Triple A ด้วยเช่นกัน
อ่า
นัยยะสำคัญพี่สุประชัย
ครับ
สำหรับการได้เกณฑ์ Triple A
อือหือ
คืออะไร
ก็แน่นอนนะครับก็ในแง่ของคะแนนสูงสุดไม่พอเรื่องของในแง่ของเม็ดเงินลงทุนจากนักลงทุนประเภทสถาบันที่อิงกับไทย ESG นะครับ
ก็อย่าลืมว่าเรามีกองทุนไทย ESG Fund
อ่าถูก
นะฮะ
ครับ
ที่ก็แอบเสียดายเหมือนกันว่าพอยุบสภาไปแล้ว
อือหือ
ไอการเพิ่มสิทธิในการหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ย
อือหือ
ที่ว่าจะเพิ่มเป็น หนึ่งจุดสอง เท่า
ครับ
มันก็มีอันต้องตกไป
อ่า
นะฮะ
ครับ
อย่างไรก็ตามกองทุนนี้ยังอยู่ แล้วก็พี่สุประชัยล่าสุด บริษัท SKY ไอ ซี ที จำกัดมหาชนหรือ SKY ผู้ให้บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ได้รับการจัดอันดับหุ้นยั่งยืนนะฮะ SET ESG Rating ที่ระดับ Triple A ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเป็นการจัดอันดับของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หลังจากผ่านเกณฑ์การประเมินด้านสิ่งแวดล้อมสังคม และบรรษัทภิบาลหรือ ESG ตามมาตรฐานที่กำหนด ซึ่งจากผลการประเมินเนี่ยพบว่า SKY ไอ ซี ที ได้คะแนนรวมนะครับ เก้าสิบสอง คะแนน สูงกว่าค่าเฉลี่ยตลาดรวมที่ เจ็ดสิบสี่ คะแนน และค่าเฉลี่ยกลุ่มอุตสาหกรรมที่ เจ็ดสิบ คะแนน รวมถึงค่าเฉลี่ยกลุ่มตามมูลค่าหลักทรัพย์ที่ แปดสิบ คะแนน เป็นการสะท้อนศักยภาพด้านการบริหารจัดการความยั่งยืนที่โดดเด่น เมื่อเทียบกับบริษัทจดทะเบียนในภาพรวม ทั้งนี้ SKY เนี่ยอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและเป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้รับการจัดอันดับ SET ESG Rating ที่ระดับ Triple A ซึ่งถือเป็นระดับสูงสุด ก็คืออยู่ในช่วงคะแนนระหว่าง เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย คะแนน ร่วมกับบริษัทในกลุ่มเทคโนโลยีอื่นที่ผ่านเกณฑ์ในปีเดียวกัน โดยการจัดอันดับตรงนี้ก็มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อส่งเสริมให้บริษัทจดทะเบียนดำเนินธุรกิจ อย่างยั่งยืนคำนึงถึงผู้มีส่วนได้เสียในทุกมิติ และเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของนักลงทุน ที่ให้ความสำคัญกับปัจจัยด้าน ESG ก็พร้อมกับทาง SKY ไอ ซี ที เนี่ยนะฮะถ้าในกลุ่มเดียวกัน
ครับ
ที่ได้รับการจัดอันดับนะสำหรับปีนี้ ก็จะมีบริษัทไทยคมจำกัดมหาชน อันนี้ก็ได้ระดับ Triple A เหมือนกันนะ
อ่า
แล้วก็อีกหนึ่งบริษัทนั่นคือ เอส วี โอ เอ
ครับ
นะฮะ อันนี้ก็ Triple A ด้วยเช่นกัน
อ่า
นัยยะสำคัญพี่สุประชัย
ครับ
สำหรับการได้เกณฑ์ Triple A
อือหือ
คืออะไร
ก็แน่นอนนะครับก็ในแง่ของคะแนนสูงสุดไม่พอเรื่องของในแง่ของเม็ดเงินลงทุนจากนักลงทุนประเภทสถาบันที่อิงกับไทย ESG นะครับ
ก็อย่าลืมว่าเรามีกองทุนไทย ESG Fund
อ่าถูก
นะฮะ
ครับ
ที่ก็แอบเสียดายเหมือนกันว่าพอยุบสภาไปแล้วไอการเพิ่มสิทธิในการหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ย
อือหือ อือหือ
ที่ว่าจะเพิ่มเป็น หนึ่งจุดสอง เท่า
ครับ
มันก็มีอันต้องตกไป
อ่า
นะฮะ
ครับ
อย่างไรก็ตามกองทุนนี้ยังอยู่ แล้วก็แน่นอนอันนี้เขาเรียกว่า
อืม
Certificate
ครับ
of Recognition
อือหือ
นะฮะที่ทาง SKY ไอ ซี ที ได้รับมาล่าสุด
ครับ
เป็น Set Triple A นะ ESG Rating ตรงนี้มันก็จะเป็นการเปิดทางให้นักทุนสถาบันนะฮะ
ครับ
ที่อ้างอิงเกณฑ์ ESG เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาลงทุนในตัวของ SKY ได้มากขึ้น
อืม
นะก็จะเป็นผลทำให้ในระยะยาวเนี่ยนะฮะราคาหุ้นก็มีแนวโน้มที่จะมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น
อือหือ